สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาถึงน้ำตกผาหลวงอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราเดินขึ้นมาจากตรงนี้ประมาณ 300 เมตร นี่ครับทางขึ้น จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ แต่จะชันกว่านี้อยู่นะครับ เหนื่อย ถ้าคนมีอายุก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้ามาก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมงได้กว่าจะ 300 เมตรนะครับ นี่ครับน้ำตก ตัวนี้จะเป็นจุดแยกที่ว่าจะขึ้นไปอ่าง เนี่ยเราจะไต่ขึ้นไปจากเนี่ย ไปนู่น 800 เมตรนะ เรา 300 เมตรเราก็หอบแห้งๆนะครับเนี่ย นี่ฮะ ไปตรงนี้นะครับนั่นนะน้ำตกเห็นไหมฮะความงามนะครับ มาได้เลยนะครับ ค่าเข้าคนละ 70 บาทนะครับ ที่จอดรถจอดรถปุ๊บแล้วก็เดินมาแล้วก็จะเห็นไม้ตัวนี้ ก่อนทางขึ้นนะครับ ก็หยิบมาได้ฟรีนะครับ เหนื่อยอยู่ครับ ความงามธรรมชาติในจังหวัดอุบลราชธานีถนนรถเก๋งมาได้สะดวกนะครับ แต่ว่าการเดินขึ้นอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ อันนี้ผมมาเดือนสิงหาปี 2568 นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ climate change เนาะอาจเปลี่ยนแปลงครับ โอเคครับ